สวัสดีจ้า ฮักนะภูเวียงเกษตรอินดี้นะคะ มื้อนี้กะพาชมบรรยากาศคอกแพะยามมื้อแลง อยู่ที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นเด้อจ้าเด้อ
แม่
อันนี้กะ
มองมันมีหนอนด้วย
ครับผม อันนี้กะพาลูกชายมาเบิงบรรยากาศคอกแพะจ้า เป็นแพะเนื้อกึ่งนมเด้อจ้า มื้อนี้กะฝนตกแฮงจ้าพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้สุมไฟ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นมเด้อจ้า พ่อพันธุ์แพะนมอันติดมาจ้ะ นี่ สีทรงเขายาวแน่เด้อจ้ะ แต่ว่าอยู่นี่นี่สิเป็นเนื้อกึ่งนม ตอนนี้ใส่พ่อพันธุ์อันคุ้มฝูงนี่ เป็นสายเลือดบอเด้อจ้ะ จ้ะ มันพาชมเด้อค่ะ กะมีแม่พันธุ์ทั้งเบิดประมาณ 20 โตได้จ้ะ นอกนั้นก็สิเป็นรุ่นสาว แล้วก็เป็นตัวผู้ แล้วก็เป็นลูกๆ เกิดใหม่แน่เด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ รวมอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ 50 โตเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือโรงเรือนนอนเพิ่นเด้อค่ะนี่ เฮ็ดเป็นโรงเรือนสองชั้น แล้วก็มีโรงแยกข้างๆ เป็นโรงพวกอันแม่ลูกอ่อน แล้วก็ตัวใดเจ็บป่วยค่ะ จ้ะ นี่เด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าแพงโกลาจ้ะ ยามบ่ได้ไปหากฐินเพิ่นก็ปล่อยเลี้ยง ปล่อยใส่จั่งซี้เด้อจ้ะ เพิ่นก็กั้นคอกไว้พี่น้อง พู้นกั้นไปสุดพื้นที่หม่องนี้ 5 ไร่เพิ่นว่า จ้า นี่เด้อจ้ะ พามาชมบรรยากาศ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายมาโดนเด้อจ้ะ เมื่อวันก่อนกะบ่ได้ถ่ายทำแพะท้องอืดจ้ะพี่น้อง อันก็มากรอกยาธาตุน้ำขาวกระต่ายบินกับเป๊ปซี่ แต่ก็เซาแล้วเด้อจ้ะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นแพะน้อยเกิดใหม่เด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ซุ้มนี่น้อยๆ เนยๆ เด้อจ้ะ ป๊าด คืออยู่สูงแท้อีพ่อ บัดนี้คุณเด้อจ้ะ ตัวหัวโล้นนั่น อันซื้อมาไว้เป็นพ่อพันธุ์สายนมเด้อจ้ะ ว่าสิเฮ็ดเป็นสองสาย เฮ็ดไปทั้งสายนม นมหลายแน่ แล้วก็เฮ็ดไปทั้งสายเนื้อจ้ะ กำลังแนมหาพ่อพันธุ์สายเนื้ออยู่เด้อจ้ะตอนนี้ อู้ บรรยากาศ เลยแปลงหญ้าแพะไปนั่นก็เป็น เพิ่นเพิ่งสิไถหว่านข้าวค่ะพี่น้อง ไก่ก็มาเก็บกินข้าวแหม ไก่ชนพู้นเก็บกินข้าวเลย หม่องแพะไปพุ้นจ้ะ นี่เด้อจ้า บรรยากาศเพิ่น พื้นที่หน่อยพื้นที่หลาย อันนี้เพิ่นมีพื้นที่หลายเพิ่นก็ปล่อยจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ก็บ่ได้ปล่อยคู่มื้อเด้อจ้ะ เพราะว่าปกติเพิ่นสิหากระถินมาให้กินนะจ้ะ จ้ะ เอ้ย พ่อพันธุ์ไปไสนอ พู้นนะจ๊ะ อยู่ทางพุ้นก็มีเด้อพี่น้อง ซุมนี่ก็ฮ้อง เผอิญว่ายังบ่มืดก็เลยพากันมาเบิ่งแพะจ้ะมื้อนี้ หลังจากที่มื้อวันก่อนเพิ่นท้องอืดเด้อจ้ะ ก็เซาแล้วจ้ะ เบิ่งก่อนว่าตัวใดมื้อวานนั้นมันท้องอืด มื้อนั้นท้องอืดก็เป็นแม่นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ถ้าจื่อบ่ผิดแม่นั่นเลยนั่น มื้อวันก่อนเพิ่นท้องอืด เกือบตาย ก็มาซอยทันอยู่เด้อจ้ะนี่ กรอกยาธาตุไป นี่ถ้าจื่อบ่ผิดสิเป็นแม่นี่แหละนี่ มีนมนำเด้อจ้ะนี่ เพิ่นเป็นแพะนมเด้อจ้ะนี่ แล้วก็ยังเป็นแม่ลูกอ่อนยังท้องอยู่นำเด้อจ้ะนี่ จักไปกินถืกแมลง กินถืกตั๊กแตนอิหยังเขาบ่ เพิ่นท้องอืด ปกติกินแต่หญ้ากับอันนี้สิบ่น่าที่ท้องอืดดอกจ้ะ แต่ว่าก็ซอยทันแล้วก็ปลอดภัย พู้นด้านหลังพู้นเพิ่นก็เลี้ยงงัวปล่อยงัวเด้อจ้ะ พู้น มีวัยรุ่นมา โอเคจ้า พี่น้อง มื้อนี้ก็พาชมบรรยากาศ แพะไร่ทุ่งจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าปล่อยเลี้ยงไร่ทุ่งเด้อจ้า ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า